อาหารแลงนะพี่น้อง
สมนากูเด้
เอาใส่ดีหอนป่นกบ
โอ้ยฮ้อนแล้วเพิ่นเด็กๆ
อ้าวว่าสิลวกนี่ มันตดแห้งเลยเหรอ
รถแห้งอันนี้บ่
ถือกินมัน
มาดละ5 บาทอะนะ
อันนั้นนะ
เออ ซื้อ10 บาทได้มันนะ
แล้วเขาแจ้ว่ามัดละ10 บาท
มาดละ5 บาทค่ะ ค่าหนึ่งค่าน้ำมันละ10 บาท
เช่น มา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 
เมื่อคืนนี่นะกระดูกผู้ไหวสิเทียมคือไปให้แมวก็ลืมโค้มนี่
มานั่งสิ
มันเป็นมาเขากับเขามึงเนี่ย
โอ้ยมันขาวนะ มันโมเมนต์มากเข้าเลยแหละ
มาเฮานี่เฮ้ยใช่
มาเฮานี่แหละมันมาขับมาคูณ
สององค์จะเป็นไง
เขาอยู่ในสายอยู่ในนอกเขาบอก
อยู่น้ำการในนอกเรียกว่า
ใช้เด็กเนาะ
ห้องเขาเลยเฮ้ย
มา
มามา
พี่น้องกินข้าวแล้วพี่น้องป่นกบเป็นตะแซ่บ
ป่นกบคือกินบ่ได้เด้อ
คนก็
ลูกผู้เสือจะเปียกเบิร์ด
สามตัวได้เยอะ
ไปคุดกับ
เดี๋ยวยังเหลือสอง
สองหนุ่ม สองหนุ่มกับคุณอาสิง
เอาชิมใส่เฮาเสียมหักเสียมตัวหนูหักแล้วบริกุดเลย เข้ามาได้ไหน
เย็นยัง ของมันนอกอยู่
กินน้ำกันเลยไปคุดกันในตัวเดียวพอได้ไม้ที
คงดีหรอกนางอะ
เดี๋ยวฉันมาลองยังเสียดาย
มันแย่
อันละ5 บาทไม่เป็นไรสิครับ
เมียกินหมา
อ๋อ
กินหยัง
มาบ่ลูก
มันกินหยัง มันก็ไม่มีอะไรกิน ต้องกินแล้ว
ถ้ากลับไปสื่อสวยเสี่ยวในตลาดนอก ดีตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแม่กินข้าวต้มกบจะกินหยัง
มาลูกมา
ไปเบิ้งไปเช่าเบิ้ง
มันไปเจอเสี่ยวอีกหมู่แล้วมาจื้อห้าวสัตว์เนาะ ใครวะ เจนิงอันเด้
ไปผักบ่ คือไป
เจนิงมันจะมาขายผักอย่างมัน มอนอยู่เวียงผม
ไปอยู่ตรงนี้
อ๋อ ที่เธออยู่อันตลาดนอกเนาะเออ นิ้งต้อมมอบายแหละค่ายโทรศัพท์เลยเฮ้ย นี่คือไปอยู่เวียง ต้องมายามลูก ก็คือสกินยาขาวไปบ่อยว่าเนาะเฮ้ยเนาะ มาลูกโตบัน ลูกโต สีลูกกับสีแม่มคนละสีอะนะ อืม
แม่
นี่
กบใหญ่เลยแบบมันกระดูกใหญ่เนาะ นำกระดูกมันกับบ่แล้ว
ลูกภาษีอ่ะนะ ลูกภาษีครับ
คนน้อยสุดนะของหนูคนน้อยสุด
เอาบอก เออมาจะไปซื้อให้กับพ่อเนาะ เอากินข้าวเป็นบ่
ม่วนใช่ไหม
โอเคมาจะไปซื้อให้
กูบ่แพ้กระเพาะ
เฮ้อ
เออมาจะไปซื้อ เออมาจะไปซื้อเอาเนาะ ไปซื้อเอาแบบให้ขนมเนาะ
แล้วก็ติดปะ
เออ เออ ไปฉี่ปะ
ออกปะเนี่ย
บ่ไป บึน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  ป่ะป่ะ หนีออกมาทางนี้ เออปวดเมียนกินป่ะ
มันถึงไฟนะฮะ กินป่นกบมันบ่ค่อยกิน มันลุกแล้ว วนไปหามาม่าอีกบ่
เฮ้ยว่ามาจบใช่ไหม
จากนั้นก็บ่มากินซะ
ต้องทำยัง
มันบ่ถ่านนะ ต้มน้ำนะเปิดเบิ่งน้ำก่อนว่ามันมีหรือบ่
เอาครับ
โอ้ยแลนมาพี่ช้า
อยู่ส่วนยายหอดไปหาหน้า
โอ้ย เมนบอสินครไผ่
ก่อนขี้ดื้อ
ไปช่วยกันไป
หาบาปอาเวนบ่
อืม ไปกับไปอยู่เลย มันหอมมือ ย่อยวะ มันก็ไปไปไปเยอะ
มาของไทยน่ะบ่ได้ไป
20 บาท 40 บาทแล้ว60 บาท
มันถูกเลย
ลูกหากลับไปซองหวาดหนึ่ง ทางรายการกลับไป ไม่เป็น
ช้อนเงินเฉพาะ
เออ
มันทำมึงมาเลยลง
บอลเก่า
ลงไปกับไปย้ายกาแฟย้ายนั่นเด้
พี่น้องเอ้ยฝนตก
ย้ายกาแฟย้ายนั่งย้ายนั่นเด้
เออเดี๋ยวพอไปตอนแรกให้ก่อน
ลงไปก็บ่ได้ไปจำศีลเห็นเอาเห็นกัน
นางท้าแล้วพอจะมาใส่ให้
บ่ค่อยได้ไปนั่งดอกบ้านเจ้าของนะ
หอมว่ะ
ไปจากโมงบนขึ้นมาหกโมง
ตอนดื้อ
ใส่ซงลูกใส่ซง
3 โมงบ่
โอ้ยใส่นะ
60
ประเทศอะไร3 บาทพอดี
อ๋อ โอ้
อืม
มาพอใช้ให้เนี่ย อะไรคือเก๊เลย เบอร์
ไปใส่เดียว
ไปชงชงไอ้ชงชง
ยุคนี้บุ้ยเข้ามาใส่สุกให้ก่อน
ชงชง ไอ้กบไอ้กบ ไปส่งก่อน
เอาไปในหน้านางนี่
ป่นกบพี่น้องแซ่บอะไร
เมื่อหนาเลยหลอก
จะได้แต่บ่มีถั่วพู
อืม
น้องเออ
ยังไง
น้ำเข่าอีกก่อนแซ่บแห้ง
ได้แต่มันแง่ดังโพด
อืม
นะมันจะไปส่งนะ
ลวกเองเอา น้ำมันหนึ่ง
โดยจะบ่มันไปส่ง
มัดตัวสั่นที่เป็น
จ้ะ
มัดสั่นกับมันยาว
มันใหญ่ดังแล้วนี่ตามบักทั่วหน่อยเยอะ เขากันนะ
โอ้โห หนาว
เฮ้ยห้องสมุนกินข้าวไปเยื่องเครียดไปสิ
โอ้หนาว
โอ้ย
ลมพัดวุ่น
ไม่ออกว่าฝนตก
โอ้
สบาย
หนาว
มันค่อยหาขุดอยู่ อืม
จริงๆนะพี่เนี่ยนะกบลาย
อืมใหญ่ดัง ถึงกระโมง เยอะมันก็มันแย่กันแล้วกระโดดเนี่ย
จนมันแง่แห้งจนมันแง่บ่แห้งก็มีนะ
อืม แฟนถึงกระโมงโกกั้ว
มันตายแล้ว
อู้ นี่แหละอีแม่ปลูกอยู่แน่
ไปข้ามสม สมผักกาดข้ามสม
ลวกกินก็ได้ ตัดมีไปมันกิน
เขาจะเพชรนำพัก
คนแม่ชอบมาทำหาน้ำผัก
เจ้าไปต้มเฮ็ดน้ำผัก มันเศร้าเด้นะไปตลาดก็มีน้ำผักมาขายกันนะ
กินเสือแล้ว
เมียนางเป็นคนบ้านนั้น บ้านภูไทย บ้านกินน้ำพัก
ว่าหยัง
เมียพญาชอนนะ
อืม
ไปสอบอินเขาจะห้องเพิ่นเนาะ
มันก็เคยเห็นว่าผัวเขาไปผัวข่อยไปเป็นเมียเขาหั่นติอยู่กับมัน
เพิ่นก็เพิ่นก็
เอาควันนี้แม่พี่น้อง
มันเติบเลยเนาะสิลงมา
อืม เมื่อคืนนี้ก็เว้าควันเพิ่นเลยขี่รถก็มีประมาณ
แซ่บพี่น้องไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า